เขาจะให้อะไรกับใครกันแน่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่าก็สวัสดีนะครับผมนี่เรามาเล่นด่าน ประตูผีฮะ
ประตูผีสามครับผม
เออเขาเพิ่งอัปเดตมาวันไหนวะ
เอ่อวัน
เดือนสิบแปดสิงหา
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สิงหาละ
น่าจะนะลืม
เออ ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งเล่นได้เนี่ย
พี่พบเปรตอีกแล้วเฮีย
สองวันที่หา ก็เล่นได้ก็อ่านเลย ตอนนี้ก็ตายด้วย
พี่มีบอมป่ะ
มีสี่ตัว
ขอยืมหน่อย
อะไรเอาเอาเอา
ยืมบอมหน่อยไม่เป็นไรได้ละ
ก็ได้ ได้
เอ่อก็ถ้าพวกเราฆ่าบอสได้นี่สำเร็จก็
สัตว์มันจะ
จะได้ เยอะๆอยู่นะครับผม
น้ำมันกูไม่ฆ่ายังไม่ได้เนี่ย
ฮะ ไหนตัวนึงอะ
แม่สัตว์
โอ้อ้าว อะไรเล่นอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องตัดต่อนะไม่ต้องตัดเราเราไม่ต้องตัดต่อเพียวๆเลยแหละ
ไม่ต้องตัดต่อแล้วมั้ง
เพียวๆแหละ ลงแบบเจ็ดร้อยยี่สิบ พี พอมั้งเอาก่อนพันแปดสิบลงหน้าหน้าตัดเลยเนี่ย ลงโคตรนานพันแปดสิบ พี
อย่า
เขาขอเรามาเราก็จัดเขาหน่อย
จะศูนย์
เดี๋ยว ด่านนี้เสร็จไปดูเดย์ต่อดีกว่าไหม
เจ็ด ฮะ
ด่านนี้เสร็จไปดูเดย์ต่อดีกว่าไอเนี่ยไอ
ไม่รู้อะ ยิงบอทไหม
ดูเดย์ ก็ดูเดย์นะดูเดย์เนี่ยไอดูเดย์อะไรวะ นี่
ยิงเลย เฮ้ยแดกเนื้อเฮ้ยมันแดกเนื้อ
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยพี่พี่
ห่วยค่ะ
ว้าว
คุณหมอเหรอบ้าฝ่ายทางผัดกะเพราใส่หมูไหม
เออ
ใส่หมูไหม เพราะมึงกินได้เหรอว่าใส่หมูไหม
บอมบอม ยิงไม่โดนนี่หอกหัก
ยิงไม่โดนนี่หอก
เออ ไอ้ใจโอ้เรากิน
ผ่านแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ก็
เราไม่ต้องแล้วด่าน
เรามาดูกันว่าว่าเราจะตายว่าแพ้กันนะครับผม
ใจโอ้ข้าวหรอก
กดมา กดมาเลย
อยากใส่
กดมาเลย
โอ้ใส่หมู
ไอ้สัตว์
ต่อจากนี้ขออย่าได้เวลา
มาเต็มเอ้ย
ขอให้นานมีความทา
พี่ช่วยป่ะ
ระดับแล้ว
รอบที่หกมันก็ ลุกแล้วรอบรอบที่หกมันก็ลุกแล้ว
ก็ปล่อยให้มันลุกเลยเราไม่ต้องสนใจมัน
สามพันเลย
แล้วก็ยิงแม่งดิอ๋อไม่ยิงดีกว่า
เสียเวลา
ล้าง
ต่อจากนี้ขออย่าได้เวลา ขอให้นานมีความสุข
เฮ้ยอย่าขวางดิลูก อาร์ พี จี อ่ะอย่าขวาง
รอบอสไป
ไหนอีกตัวนึงอ่ะนู่นไง
เฮ้ยตัวเนี้ย
ปั๊ม ไม่ตายสัตว์
ดูปืนดิเด็กเด็กเด็กแม่งส่งมาให้ไว้นะปืน
เออ
สวยไหม
ไหนอีกตัวนึงอ่ะ ไม่ยิงอ่ะ
ไปมันโห
รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่ทราบ
ใช้ใช้ทีใช้เยอะเหมือนกันในรอบของเรา รอบในรอบสุดท้ายละ
นี่ไงเดี๋ยวหกหกรอบหนังเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลุกแล้ว
จัดเลย มาไล่ฆ่าตัวตายแม่งเลย
โอ้ดิเช็ด ไม่อย่าให้มันแดก เออเหือเต็มหน้า นั่นไงบอลลุกแล้ว
ไปปล่อยไปปล่อยไปไม่ต้องยิงก็ได้มั้ง เสียเวลา
ยิงบ้างสักนัด
ยิงก็ได้มั้ง
พี่วิ่งเข้าเลยพี่
ลองก่อนถ้าเกิดตายเราอาจจะได้ของ ตายว่ะ ไม่ได้แย่เลยสัตว์
ก็ไม่ได้อะไรเลยอันไหนบอกแล้วก็วิ่งเข้าไปเลย
แต่มันมีโอกาสเข้าด่าน
ใครมี อี เอ็กซ์ บ้างวะเนี่ยขอยืมหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย ยังไม่ได้
เดี๋ยว
เสียงคนฮาละ
เพิ่มไมค์บ้างดิ
ไม่ไม่ที่อ่ะ
เออ
เออว่ะอ่ะเริ่มละ
เออตรงตรงนี้ไม่ต้องวิ่งเอ้ยตรงนี้วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงวิ่งเลย
วิ่งไปเลยไม่ต้องยิงวิ่งไปเลย
วิ่งเลยวิ่งเลย ไม่ต้องยิงวิ่งเลยบอกอยู่นะ
เดี๋ยวกูยิงให้
ด่านนี้ไม่ค่อยจะตายกับพวกบอทนะมันชอบตายกับดักไง
นี่ไงสัตว์
ช่วยยิงหน่อย
ไม่ให้ขายคำไม่ใช่พวกบินแล้ว
Thank you อุ้ยเหี้ย เฮ้ย
โอเคสวย ต่อจากนี้เขาจะได้เจอกันเอื้อไอสัตว์
เออโดนอะไรอ่ะ
ก็ขอให้มันจงเป็นไม่ไม่ใช่หรอกอุ้ยไอสัตว์กูเกาหัวนิดเดียวกูตายเลย
เดี๋ยวน้ำก็ตายแล้วเหรอ
นี่ไง
เอา เดินเข้าไปหาทำไม
นี่คือการตัดสินไงว่าโดนกับดักฆ่าตายไปยังไง
เกือบโดนกูหน้าเต็มเต็ม
เป็นไงก็ตัดซะเนียนเลยสัตว์
อะไรพี่กากจังวะ
กับดักกะโหลกเว้ยที่แบบขำๆไงเออ
ท่านผู้ชมเคยอาจจะเล่นด่านนี้นะครับผม โอ้อะไรของมึงวะเนี่ย
ตายไปเก้าตัวแล้วไอ้สัตว์
ก็จะเกือบแล้วกู
มันบ้ากับมันหยุดนิ่งอะไอ้สัตว์กับดักอะพ่อมึงตายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ
ไอ้สัตว์หยุดนิ่ง
อันเนี้ยเหรอ เออกูไปเองก็ได้วะ
ตายไปเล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 ย เฮ้ยไม่ไม่รอรอรอเพื่อนไปถึงก่อนถึงยังโอเค
สำหรับท่านผู้ชมที่เล่นด่านนี้แล้วครับ
อย่าก็เรื่องก็เรื่องของมึงครับผม
ก็ไม่ผ่าน
ไม่เรื่องเรื่องของเขาเว้ย เรามาเล่นเฉยไงเราแบบเพิ่งเคยเล่นเว้ยเพิ่งเคยเล่นเกียร์แล้ว
บุ้ม เอาแย่งหมด
ก็ เลิกไปสามสี่เดือนนะ กลับมาเออ กลับมาก็ของเหลือเหลือแค่นี้ครับตัว
ผมได้ข่าวว่าแฟนพี่บีมีนะ
แฟนแฟนไม่มีไม่มีแฟนที่ไม่มีแฟน
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ไม่มีนะด้วยอะไร
เปล่า
บาปเหี้ย พูดอะไรบอกมา
บอกว่าผมแค่พูดว่าแฟนพี่บีเนี่ยมีแล้ว
เนี่ยมีแบบนั้นไหมมีแบบนั้นแบบ ไม่อะไรนะ สายไม่หายไปก็ตายหาแล้ว
สำหรับใครที่อยากจะจีบพี่บีก็ตามสบายเลยครับ
ก็เจอครับผม
เชิญครับผมเดี๋ยวแฟนเขามาด่ากูไม่เกี่ยวนะครับผม
จะมีคนจีบหรือเปล่า
ใครที่เคยดูคลิปเก่าแล้วครับที่ด่าพี่นะครับผมก็นั่นแหละแฟนพี่บี
ไม่ใช่นั่นมันเอง
เห็นเพื่อนผมเขาบอก
ใครบอกตรงให้ก็ พูดพูดผิดพูดใหม่ได้
แต่ว่าโอ้ยแฟนพี่บีโอ้สวยยังอะเออมาแล้ว
แค่เสียงอะไรเฉย เฮ้ย เออ เขาจะทำ
สวยเปล่าสวยเปล่า
เจ้า ไม่สวย
ฮะ
สวยสวย
อะไรนะ
อะไร ต่อจากนี้ก็จะได้เจอกัน ก็ขอให้ใจเป็นวันสุดท้าย
ตืบแม่งเลย
ดาวลงมาเองก่อน
ก็เดี๋ยวผมตายง่ายหนึ่งรอบเลย
โย่ โย่ ความรู้ของข้า ตายแล้วเนี่ยแบบ
ว้าวเหี้ยเอ้ยตายไปแล้วกูสองรอบ
เอาลงนะนั่งนี่นะนั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวที่เราวัด
นั่งไรมึงไม่มี
นั่งเองก็ได้
นั่งไร
นี่นั่งเนี่ย
ระเบิด
บักบอสอะเนี่ยบักอยู่
ทำไมอ่ะก็นั่งดิทำเองดิ
โยวิ่งรอบบอสมาดิ
ไม่เกี่ยวกูทำไม่เป็น
วิ่งรอบบอสหา
กูทอดไข่เจียวให้แม่
มันไม่รอดแล้วสัตว์ มันไม่ไง นี่นะความเร็วของข้าความเร็วของข้าความเร็วของข้า
อย่ามาวิ่งไป วิ่งไวอยู่
อยากจำที่เขาได้นะ
บ๊ายบาย
ของ วันสุดท้าย
ตายแล้วชิบหายแล้ว
ตั้งมานะดูดูดูมันแก่ เอาเสื้อใครกำลังเปิดเลยกูไอ้สัตว์
อะไรของพี่เนี่ย
แม่
เฮ้ยลูกงูบัก
เออ ออกมาอย่างไร
เออ
ของข้า
หลัง หลัง
เอาละเอาละเอาละ เออ
เออกูลืมไปว่ากูมีระเบิดนี่หว่า
ตามไม่เลย
เอาคือใครมันเหยียบระเบิดวะโอ้ วางเลยจ้าวางเลยจ้าบอสอยู่ไหนอะ เชิญให้ตามไป ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เฮ้ย
ใครเนี่ยร้านนี่ใคร ร้านอีโคนี่ใครนะเพื่อนมึงวะ
โอ้ บีบี
ว่า
บี
ว่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตอนนี้นะตอนตอนที่มันมีคนเข้าท้องอ่ะ
ทำไม
โอเคป่ะ
ทำไมตัดตัดทำไม
ฮะ
ตัดทำไม
โอเคป่ะ
ตัดทำไม
มันมีคนเข้าท้องมาตัดตัดตอนนี้เลยนะ
ไม่ตัด ไม่รู้ว่าโปรแกรมนี้ใช้ตัดเป็นแล้วทำไมเหลือนิดเดียวเองแป๊บเดียวเอง แค่ห้าวินาทีกด ได้แค่นั้น คือรถความเร็วของข้า ทางเอง
ตัดตัดเป็นป่ะ
โปรแกรมนี้ตัดเป็นอ่ะไม่ต้องตัดหรอก ตัดนี่ไม่อ่านตัดนี่เสร็จไม่อ่านดูต่อดีกว่า นะ
บ๊ายบายพี่
อ้าวตายละ ตาย ถ้าถึงแต่มันจะไวมากนะ
เฮ้ยใครมันชอบเข้าท้องมาวะ
ออกแล้ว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  ตอนนี้พี่กดนี่ดูครับกด ไอเนี่ยกดท้องเลยอะที่กดท้องเลยเปิดดู
ฮะ
ไอ้รักเข้าไป
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ได้แค่ นั้นคลิปหน้าว่า เราไปโทรกันในเฟซดีกว่า
ฮะ
นะโทรในเฟซดีกว่า
รีรับอย่าเพิ่งมาก่อนไป
อาชีรับ
ไม่รู้
เพื่อนโอ้
เออเดี๋ยวค่อยตัดไปตอนนู้นนะ
ตามโคตรเจ๋ง
โอเคป่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยตัดไปไปตอนนู้นเลย
ที่เปิดท้องอยู่เห็นไหม เปิดท้องเลย
ทำไม
ท้องท้องก่อนเลยเออ
อ๋อ
ไปเข้ามาเลย
เอาตาย
เดี๋ยวไม่ออก
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย โดนเปล่าวะโอ้ยโดนด้วยไหม
โอ้โหฟินเลยมาก
สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นด่านนี้ก็
ก็ทำใจหน่อยครับ
เชิญเลยครับ
แนะนำให้เป็นสี่รูดีกว่าไอ้
ก็ถือว่ายากอยู่
ใส่นัดไม่ใช่สี่รูดิตัวยังวิ่งอ่ะใส่นัดอ่ะตัดบ่อยมาก ก็ถ้าเกิดไม่ใช่สี่รูได้ขัดเลยแต่ โอ้เรายิงห้าเลยบอล ห้ากว่า
เลือดแม่งเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์
แปดแล้วเจ็ดแล้ว ช่างมัน เอา
ตอนนี้อึดชิบหายเฮีย
เอาปืนคนแม่สัตว์มา
ยิงมันเลย ยิงมันเลย อ้าวบีนี่ก็มาขวางลูกโม โอ้ เย็ดเก้
หน้าตาปืนโกลาไอ้เหี้ย ต้องเอามาด่านวะด่านบอสใช่ไหม
ด่านสุดท้ายแล้วจ้า เนี่ยครับคอยดูนะครับคอยดูเสียงมันนะครับด่า
เอานี่ไปกิน ขับปักไว้แม่
เสียงก็ฮาอยู่นะครับผม
ที่ว่าไอ้บอสตัวเมื่อกี้
ของจริงมันจะเป็นของชุงชิงชุงชิงอะไรของมันไม่รู้
ควรจะเป็นบอสตัวนี้มากกว่าเลย บอสตัวเมื่อกี้แม่งไม่ควรเป็นบอสด่านเลยแม่งถึกเกิน
จ๋อ
เอาดิ ขับ
จ๋อ โดน
อันนี้เล่นสองไม่
โอ้ยเหี้ย
โอ้ บัง
เออหลับเว้ย
ขับไว้หลบได้ผมนี่ไงโอ้จอก เหี้ยตายขนาดไหนแล้ว
ยิงรุดพบโชว์เลยเนี่ย
สัตว์ ถ้าปรับไว้ เสียงคนน่ารักอะบอสเนี่ย
มันยิงไม่ได้ไง โอ้ ยังเสียสละเพื่อชาติเนี่ย เออโดนตบตาย โอ้ยยากนะเนี่ยบอสเนี่ยมอสเนี่ยอึดด้วย ว้า ช่วยเปล่า
รอ
โอ้ยกระเด็นเลยเฮียเอ้ย
อันนี้คือโหมดง่ายใช่ไหมโหมดมอง ยอด
หัวหัวหัวมันหัวมัน
อุ้ยเฮ้ยติดติดเชี่ย
ถ้าใครใช้กลอ่ะยิงยิงหัวมันยิงหัวมันถ้าใครใช้กลอ่ะยิงหัวมัน
เก็บตีรูไปใช้ดิ คนมันไม่ค่อยเข้าอีหนู เอานี่ไปกินฮะปรับไว้ สัตว์ อ้าวตาย
อ๋อไอ้เหี้ยนี่มาขวางลูก
ช้าเนี่ยรอบนี้ว่า เอาไอ้ไอ้ไอ้เอาให้ผ่าน
ผมเล่นผมยังผ่านเลยนะเนี่ย
ฮะ โอ้โห
ยาวเลยยิงยาวเลย โอ้ย
เฮ้ยเอาติวใช้ดิมึงเอากูยิงทำไมมันไม่เข้า เหี้ยฟังสิเฮ้ย
ฮะ
เอาติวไปยิงเอาไอ้สัตว์ยังอีก
อะไรพี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันใช้กลอ่ะไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ผู้หญิง มันบังผมยิงอ่ะ
บูมเต็มเต็ม โอ้ยเกือบโดนกูเฉียวตูด มา เออ เออ โอ้ขยับระเบิดตัวเองว่าโง่เลย
แล้วหมวกวางที่ที่แทงบอสแล้วไม่ยิงเลยตาย ควาย
กำมาหากูละ ยิงหัวแม่งเลยล่ะ เดี๋ยวรอไว้ให้เดี๋ยวรอไว้ให้เดี๋ยวยิงหัวให้ ยิงบอมมาเลย
นัดใช้เอ็มแดงดีกว่ามั้งนัด นัดใช้เอ็มนัดใช้เอ็มแดงดีกว่าปืนนั้นอ่ะ ไอเอ็มสี่ประตูผีใช้ดีกว่า ปืนนั้นมันไม่เข้า นัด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 เอาไปยิงนะเอานี่นี่นัดนัดนี่นะ
นะ
นี่ปืนนี้อ่ะปืนนี้ไปยิงอ่ะ นัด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 หนึ่งเอาดิ
อะไรอะไร
ปืนนี้เอาไปไป
อะไร
ปืนหน้าปืนเอ็มสี่อ่ะไปดิ
ปืนเนี่ย
มันยิงเข้าแรงกว่าไปนะ ข้างหลังนะข้างหลังนะ
ไหนวะ ก็เขือโดนตบตายก่อนเพื่อน ไหนวะ
เนี่ย
เหนื่อย
เนี่ย
อ๋อปืนเนี้ยนะ
เออ
เออปืนนี้ได้อยู่
ไม่ได้แรงแรงปืนนะ
รถเยอะอยู่
ร้อยร้อยร้อยกว่านะที่ยิงไปเมื่อกี้หัว
เออ ของผมรถเก้าแปดอ่ะ
เอาวะ เดี๋ยวเราใส่รอบก่อนเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยแต่ละคนไม่เล่นบอมแล้วเหรอ
นี่ไง
เอาแม่งเสือกเหยียบเอง
โอ้โหคนเนี่ย
เฮ้ยระเบิด เออ ลาว ลืมปิดไมค์อ่ะ
มาแล้ว
บอสมันอึดเกินอ่ะ เฮ้ยเวลาเหลือเก้านาที
เก้าทีทันทันทัน ถ้าเกิดยิงกันอย่างนี้นะ จะห่วงวางที่กันดิยิงเร็ว
มันยิงกูหรือว่ายิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย มาแล้วจ้า เอา ยิงกับธนูแม่งลดร้อยกว่า อ้อโดนตบทีแม่งตาย
โอ้จบเนี่ยเออ ต่อให้
ไอสัตว์บอมได้เฮีย
คนเดียวบอสพูดดิบอส
ปามาหาบอมดิ บอมหมูอ่ะ
บอส มันเมื่อไหร่บอสมันจะพูดวะ เอาพูดเข้าเลย
เออ โอมบอม สองอันหมดเลย
เอออ้าวกดผิดไอ้สัตว์ เอานี่ไปกินเบอร์เกอร์บี
โอ้ยอึดจิบหาย
เติมแล้ว
เอาใครต้องการเอาเลย
ขอนะมือท้ายนัดท้ายขอนะ ยิงดิ
เอา
ไม่ยิงยิงรอร้ายไงรอร้ายกัน ยิงดิพวกมึงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไปดันรับป่ะได้ได้แล้วไปไปไปประตูทองประตูทอง
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
เข้าไปเข้าไป เราล้าบอลได้สามเราเข้าบอลได้สามตัวติดเลยไงเออสามตัวติดมันได้ โอ้ย
พิงมนุษย์
สัตว์
ก็คือต้องเก็บไอ้เขียวๆเนี่ยได้
อืม มันเก็บทำอะไรวะ
มันเป็นโบนัสฮะ
หมดแล้วอะ หมดแล้วอะไรวะ
เก้ เลยเก้าเฮ้ย ไม่ให้
โดดข้ามเลย
ไม่ให้ ไม่ให้ เย้
นี่จะยิงอย่าง
ไม่ให้
เดี๋ยวไปเปิดกล่องกันดีกว่า นะได้อะไรวะ
เก็บไว้ก่อนดีกว่าผมอะ
กล่องนะ พี่ต้องเปิดเว้ยให้รู้ได้อะไรนะเปิดลงไง
ไม่ให้ได้สิบเว้ย
อ่าดูกันดีกว่าครับได้อะไรครับผม เอานี่ได้กล่อง
ผมว่ามันต้องได้ลูกซองชัวร์
ได้สองก็ดีนะ เออเฮ้ยเฮ้ยอยากอยากได้สองอันนี้เป็นกล่องอ่าเฮ้ย กล่องเก็บไอเนี้ยไอกล่องไอเนี้ยไอกล่องไอกล่องมันได้นี่มาลูกซองเว้ยเออ
ได้ลูกซอง
อืมแต่กล่องแต่กล่องความชั่วร้ายอ่ะได้ เอ็ม สี่ เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ถือว่าดีเลย
สไนป์แม่งโคตรเกรียนอะ
อืมอ่าก็นั่นแหละ
อ่าได้ลูกซอง